ครับยินดีเข้าสู่ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแห่งความลับระดับพระเจ้าหลังจากที่ อี พี ที่แล้วผม รีโนเวทบ้านไป อี พี นี้ ผมว่าผมจะ สร้างถนนหนทางให้มาติดติดกัน เล็กน้อย ระหว่างตรงบ้านเรากับตรงฟาร์ม โอ้ย โอเค ติดกันแล้ว เหมือนจะเป็นช่วงเวลาใกล้ค่ำซะด้วย แล้วเราก็ต้องเพิ่มแสงโทรศัพท์ โอ้ย มันมืดเกิน โอเค สว่างขึ้นมาหน่อย ทีนี้ก็ เป็นเวลาตกเย็นของ วันนี้แล้วนะ ผมว่าผมจะ ลงไป หา เพชรอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอามาทำชุดเกราะเพชรเต็มตัว แต่ว่ามันน่าจะใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่เลย ผมว่าน่าจะ อีกนานกว่าจะเจอเพชร แต่ว่าเราก็จะหากันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ เยอะๆ เฮ้ย ลืมไปว่าข้างล่างไม่ได้วางน้ำไว้ โอ้ย ยังไงก็แล้วเราจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้ว เราเตรียมถังน้ำไว้ คนคอยดูได้เลย ผมจะ เอ็ม โอ จี bucket ไม่ทำดีกว่า หรือจะทำดีวะ
ไงเรียบร้อยไหมคะ
โอเคครับ หลังจากเคลียร์ธุระทุกอย่างของตัวเองเสร็จก็ได้เวลาฮีโร่ ดูหวาดเสียวหวาดเสียวยังไงก็ไม่รู้
นม
เอ่อ ไม่มีอะไรครับ มันแค่แค่เสียง เฉยๆ ตอนนี้ ผมเกลียดถ้ำของตัวเองที่ทำไว้เหลือเกิน
หาไม่เจอ
เราก็ค่อยๆลงกันไปเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำที่ผมเคยขุดไว้สมัยเฟี้ยวๆตอนหาเพชรใหม่ๆ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องลงมาหาเพชรอีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว
ไดฟูกุนมฮอกไกโดและ
จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะตัดทิ้งเท่าไหร่นะว่า ผมจะต้องโชว์ความยากลำบากให้พวกคุณดูแค่ไหน ว่าการเจอเพชรแต่ละก้อนของผมมัน เหนื่อย กับไอ้พวกนี้จริง
ได
ๆ ไม่ไง จริงๆลาวามันจะไหลแค่ตรงนู้น แต่ผมอุตส่าห์ตักลาวามาไหลใส่ตัวเอง เป็นไง อัจฉริยะจ้า ผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมผมต้องตักลาวามาไหลใส่ตัวเอง
หาไม่เจอ
แล้วก็ปล่อยลาวาทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็เตรียมตัวไปหาเพชร พอหายังไงก็หาไม่เจอ
หาไม่เจออะ
อืม เพชรมันหายากแสนเข็ญซะเหลือเกิน ขุดไปทางไหนก็เจอแต่ลาวาลาวาลาวา แม่งโคตรแย่เลยอะกับการเจอลาวาอย่างเดียวเนี่ย แล้วขึ้นมาใน y ลบห้าสิบหกต่อดีกว่า เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ y ลบห้าสิบหกที่ผมต้องการนี่หว่า นี่ไง y ลบห้าสิบหกที่ผมต้องการ ผมจะขุดแบบนี้ไปยาวๆ นี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะ ลาวามาจากไหนวะ อืมอย่าให้มีครั้งที่สอง เอ้เฮ้หาหาแต่จากการท้าน้ำไปนะนะแรม เป่าปีแล้วพาเธอไปเดินเล่น ร้องอะไรของกูเนี่ยโอเคแล้วก็หาต่อนะครับ มันหายากลำบากเหลือเกิน อืมหืม ทำไมทำไมต้องมาเจอ กับมึงตลอดเวลาเลยเนี่ยเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นจริงๆอ่ะ เหมือนที่เพลงร้องว่าเกลียดอะไร มักได้อย่างนั้นเกลียดเกลียดเธอแล้วกันฉันคงเกลียดสมจากใจ เพราะอย่างนั้นผมจะประกาศอีกผมจะประกาศต่อไปว่าผม เกลียดเพชรเหลือเกิน ยิ่งถ้าเป็นเพชรแบบก้อนใหญ่ๆรวมกันหลายๆก้อนนะยิ่งเกลียดเลยแบบ เกลียดเข้าไส้กระดูกดำอ่ะ คือไม่อยากจะเจอหน้ามันตลอดชีวิตแล้วผมก็โคตรรักลาวาเลยอ่ะ คือแบบเจอลาวาทีไรผมชอบมุ่งลงไปหาลาวาทุกทีเลย ล้อเล่นนะ แต่ว่า ถ้าเจอเพชรเม็ดโตๆก็ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะว่าแต่เราจะเจอเมื่อไหร่วะเนี่ยเพชรมินจินดาที่เราต้องการเนี่ย โอ้ยตอนนี้เราก็ เหมือนใกล้จะเจอแล้วแหละมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องมานั่งหาเพชรในช่วงเวลานี้ด้วย เป็นช่วงเวลาที่ไม่สมควรมานั่ง หาเพชรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงเวลานี้เราควรเข้าประตูนรกไปทำการหาของจบเกม แต่จริงๆของยังไม่เหมาะกับการจบเกมนะเราก็เลยต้องมานั่งหาเพชรก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนมังกรตบเละ เทะตุ้มเป๊ะ นั่นแหละครับเราก็เลยต้องมานั่งฟาร์มของ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปให้มังกรตบ เพราะอย่างน้อยถ้าเราไปให้มังกรตบแล้วเราตายช้าๆมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นที่ รู้สึกสมเพชตัวเองอะว่าง่ายๆถ้าเรา ลงไปตายแบบโง่ๆนั่นแหละครับ ส่วนตอนนี้เหมือนเราจะเจอกับวัตถุ redstone โอ้ยโอ้ย ไม่เข้าใจพวก redstone พวกนี้เหมือนกันว่ามันจะมาขวางทางรักระหว่างเรากับเพชรทำไม ทำไมมันไม่ใช่เพชรนะ โอเค ไม่มีสักก้อนเลย ผมไม่ชอบเพชร เพราะว่าเขาบอกว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น รู้สึกรัก redstone ขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าอยากให้ redstone ไปไกลๆ จากใจจริงเลย
ถ้าเธอรักฉัน
โอ้ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่า การหาเพชรมันน่าเบื่อมากๆ แล้วก็ต้องมานั่งหาต่อไปถึงเราจะเบื่อแค่ไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเพราะว่า เราก็ต้องควานหาตัวนางให้เจอ แต่ก็เจอแต่ไอ้ redstone บ้าเนี่ยเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเจอของดีๆกับเขาบ้างสักทีวะ
พาเลสโตน
โอ้ redstone
พาเลสโตน
โอเค หลังจากที่ผมคุยกับเสียงในตูดตัวเองมาเสร็จแล้วก็ได้เวลามาขุดหาแร่ต่อ อืม เบื่อจริงๆเลยพออะไรที่มันไม่ใช่เพชรแล้วต้องมานั่งขุดมันเนี่ย โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องมานั่งขุดหาต่อหลังจากที่ขุดทองเสร็จ แล้วผมรู้สึกว่าการที่หาเพชรนั้นมันง่ายจริงๆเลย ถ้าเราคิดว่าอะไรมันง่ายมันก็จะง่าย ถ้าเราคิดว่าอะไรมันยากมันก็จะยากไปแค่นั้นนะครับ ชีวิตมันก็แค่นี้อะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปกัดกันเลย ไปกัดกันเลย ไปตีกันเลย ไปตีกันเลย เอาตีกัน ตีกัน ตีกัน ตีกันเข้าไป กูจะได้รอดเว้ย ตักลาวาสักถังหนึ่ง เอาไปไหม้พวกมันดีไหม โหแล้วมึงชนะ มึงลุมนี่หว่า มึงหมาหมู่นี่หว่า เฮ้ย เหมือนมันจะมีหมู่หมาอีกอีกหมู่หนึ่ง สวยตีกันไฟติดกันไฟลุกดิ ไฟลุกดิ ร้อนแรงดังไฟเยอร์ นี่ไง ผมจะเอาชนะไอ้พวกหานะ เฮ้ย ลุงพี่เจอเพชรแล้ว เย้ ลุงพี่เจอเพชรแล้ว โย่ เจอเพชรด้วยเว้ย แล้วมันจะมีเม็ดเดียวจริงๆอ่ะ เม็ดเดียวอีกแล้วเหรอ โอ้ย อะไรอ่ะ เพชรเม็ดเดียวเม็ดโตๆ ผมเกลียดเพชรที่อยู่ก้อนเดียว มันเป็นเพชร introvert อะ ผมต้องการเพชร extrovert อะ แบบที่อยู่กับเพื่อนเพชรหมู่มากอะ ที่ไม่ใช่เพชร extrovert ที่จะลดตัวลงไปอยู่กับเพชรชั้นต่ำในลดตัวลงไปอยู่กับแร่ชั้นต่ำๆ อยากได้เพชรแบบดีๆอะไรอยู่หลายๆก้อน ใช้ชีวิตกินแบบหมู่คณะ เอ้า ไม่ได้เก็บเพชรด้วย อะไรของเราวะเนี่ย โอ้ย ลงมาหาเพชร แต่เจอเพชรแล้วไม่เก็บเพชร โคตรสกีบิดี้ ทิ้งไปเลย ทิ้งไป ทิ้งไป ผมไม่ยุ่งกับเพชรพวกนี้ละ ผมจะมุ่งไปหาก้อนอื่นต่อ รู้สึกว่าเจอทีละก้อนนี่มันไม่มันเลยอ่ะ โอ้ อะไรวะ เอ๊ะเหมือนเวลาในคลิปใกล้จะจบสิ้นแล้วแล้ว เหมือนการหาเพชรในครั้งนี้มันจะ มันแย่เกินไปที่จะเอามาลงคลิปด้วยซ้ำนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยก็ ขี้เกียจมานั่งถ่ายใหม่ ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ขี้เกียจมานั่งถ่ายใหม่คือ ไม่มีเวลามานั่งถ่ายใหม่แล้วก็ เวลาในคลิปก็ใกล้จะจบแล้วเพราะอย่างนั้น เตรียมตัวเข้าพิธีการจบคลิป เอ่อโอเค ถึงเวลาที่สมควรแล้วสำหรับการที่ผมนั้นจะต้องบอกลาทุกคน และผม จะลงคลิปใหม่ในวันพรุ่งนี้และทุกๆวัน และนี่คือผลงานของผมใน อี พี นี้เพชรเม็ดเดียวเม็ดโตๆเลย